สวัสดีครับ สังคมคนเริ่มป่วยต้องช่วยแก้ อย่าปล่อยทิ้งจนแย่เกินแก้ไข ทุกๆเรื่องอย่าทำเล่นให้เป็นไป ต้องใส่ใจคอยติดตามและถามทวง เรื่องยิ่งใหญ่เรื่องชาติอาจจะล่ม ถ้ามัวหลงไปชื่นชมการเมืองถ่วง นักการเมืองกลิ้งกลอกและหลอกลวง งานสภาจึงน่าห่วงน่ากังวล ต่างเข้ามาโดยมุ่งมั่นโดยพันเฟื่อง คนเป็นนักการเมืองเรื่องวงผล เสมอภาคแบ่งปันสุขให้ทุกคน ตามน้ำได้ไม่มีจนถ้าอยู่เป็น วงการสงฆ์ก็วุ่นวายหลายสถาน ถึงจะมีหน่วยงานอย่างโดดเด่น มีช่องว่างช่องโหว่เกินจำเป็น มันเลยเกิดปมประเด็นวิกฤตศรัทธา ในแวดวงราชการฐานประเทศ มีแต่เหตุเพศภัยไม่เข้าท่า ยศตำแหน่งข้าม ขั้น ดันกันมา ก็รังแต่มีปัญหามาวุ่นวาย ทั้งราชรัฐเหนื่อยหน่ายในปัญหา เกิดวิกฤตแห่งศรัทธาจนเสียหาย สงสารชาติเกรงจะล่มล้มละลาย และสุดท้ายจะเสียหายทั้งแผ่นดิน จงคิดอยู่เสมอว่า เรามีเวลาเหลืออยู่แค่วันนี้หรือชั่วโมงนี้ จะได้รีบกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่มานั่งโกรธนั่งเกลียดคิดริษยากัน เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์